ลงพื้นได้แล้วไหลต่อเดอบรอยโอ้โหครับดูว่าเดอบรอยพาลุย ลุยแล้วได้ทักทายลูกโอ้โหหนึ่งศูนย์แล้วคมกิมของทางเควินเดอบรอยโอ้โห
นี่ยิงจากนอกกรอบเขตโทษเลยนะครับ
โรนัลโดย่องเข้ามาแล้วซัดลูกเดียว ตายแล้วครับเกมนี้อะไรกันครับเนี่ยสามสามโรนัลโดแฮตทริกครับ
เนี่ยเสร็จเดอบรอยหาครับเดอบรอยพอดักได้อย่างนี้พอควบมาเอ็ดดี้ลองไหลให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์โอ้โห มีลุ้นแฮตทริกแล้วล่ะครับโอ้โห
เจสุดหลอกแล้วยิงลูกนี้เข้าไปครับเรียบร้อยครับกลางประตู มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอาร์เซนอลขึ้นนำไปก่อน
คาเซมิโลโอ้เลือกซ้ายครับด้านไกลนู่นแรชฟอร์ด มีมาเลเซียทำทางไปให้แล้วซัดเลยครับโอ้โห สวบตุงตะข่ายครับแมนยูนำหนึ่งศูนย์จากมาคัสแรชฟอร์ดครับ ได้ยิงฟรีคิกของเซาท์แฮมป์ตันครับ วอร์ดพราวส์อยู่ที่บอล ดูครับวอร์ดพราวส์ปั่นลูกนี้โอ้โหก็ เนี่ยครับ ยิงตามที่คาดการณ์ก็เห็นเห็นก็อย่างนี้ครับวอร์ดพราวส์หนึ่ง กลับมาที่แบร์นาร์โดซิลวาใหม่ เข้าในมีพื้นที่แล้วครับโรดรีโรดรีซ้ายได้ปั่นโอ้โห สุดๆเลยครับอีซ้ายของโรดรีครับปั่น
เบนเซม่ายิงเรียบร้อย สามศูนย์ โอ้โหแฮตทริกครับ
จะเข้ากับเลวันดอฟสกี้แล้วนะครับ
บอลที่วานเปริชิชอีกรอบหนึ่ง มาที่ซอนเมืองมินขวาขวาแล้วปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์ไปเลยครับสเปอร์ออกนำไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปแล้ว
โอ้ยิงได้ฉี
กาบี้นะครับขวาเห็นช่องหางจังหวะของทางคุณเด้เปิดเปิดให้ลาวานดอฟสกี้แล้วสองศูนย์เลยครับโอ้โหเดี๋ยวมาแล้ว
โรนัลโดวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้ก็ไม่เหลือครับ หนึ่งศูนย์ครับอาร์เนเซอร์บุกมานำอาดาร่าไปแล้ว
โอ้โหนี่แหละครับ
แล้วเล่นเร็วบรูโน่มีแรชฟอร์ด sprint มาแล้วครับบรูโน่บรูโน่เปิดกลับมาแรชฟอร์ดได้ด้วยในกรอบเขตโทษแรชฟอร์ดดึงเข้าขวายิงโอ้โห
เอาละครับแต่แมนยูต้องยิงให้เข้าก่อนครับจังหวะนี้ครับเพื่อตีเสมอครับบรูโน่เฟอร์นันเดสวิ่งมาแล้วยิงเรียบร้อยครับตีเสมอฟูลแลมเป็นหนึ่งประตูหนึ่งครับแถมตัวผู้เล่นฟูลแลมเหลือแค่
บรูโน่ออกไปที่แอนโทนีตัวตัวตัวกับแอปได้อีกแล้วครับ แอนโทนีลองปั่นซ้ายโอ้โห
จังหวะที่บอล
เบนเซม่าครับ ดวลกับทางบาเดีย ไม่เหลือครับโอ้โหยิงได้อย่างเฉียบขาดมากครับคาริมเบนเซม่า